เราฟังสุตตะมากๆนะครับแล้วมันจะละภพได้ละได้ยังไงครับ
ก็คือผู้เจ้าบอกสุตตะเนี่ยเป็นกระแสแห่งธรรม ที่เมื่อถูกต้องบุคคลแล้วเนี่ยใครเล่าจะพึงรู้ได้นอกจากตถาคต อย่างเทวดาเนี่ย พอได้ฟังสุตตะซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะเหตุสมัยมนุษย์เนี่ยได้สั่งสมมาคล่องปากขึ้นใจ ผู้จะบรรลุธรรมทันทีเลย นะ นี่เป็นความพิเศษเป็นอานิสงส์ของสุตตะ นะคนบางคนพอฟังสุตตะผู้เจ้าเลิกเหล้าเลย นะมีศรัทธา ชฎิลสามพี่น้องพอฟังธรรมะผู้เจ้า นะเลิกบูชาไฟเลย ทิ้งหมดเลยบริขารตัวเองไม่เอา เห็นแล้วนี่คือความถูกต้อง ซึ่งไม่รู้เลยว่าใครจะเห็นได้ลึกขนาดไหน ใช่ไหม ภารทวาชะเลิก ทิ้งหมด นะ มายอมบวชกับผู้เจ้าทั้งที่เมื่อกี้เพิ่งด่าผู้เจ้าว่าหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนถ่อย เรียกผู้เจ้าคนถ่อยนะ คนโล้นสมณะคนถ่อย นะโต้ไปโต้มา เลยมาบวชเลย